ลูกชอบพูดไม่ดี ลูกพูดคำหยาบ ไม่ดุลูก ไม่ตีลูก แล้วจะทำยังไงได้บ้างคะ วิธีที่หนึ่งก็คือ เปลี่ยนจาก การดุการตีลูกมาเป็น บอกลูกว่าเรามาพูดดีๆกันไหมคะ เรามาพูดคำพูดที่ดีๆกันดีกว่านะ 2. ให้เปลี่ยนมาพูดเฉพาะสิ่งที่ต้องการที่จะให้ลูกทำค่ะ เราจะไม่พูดว่า ทำไมพูดแบบนี้ อย่าพูดแบบนี้อีกนะ แต่เราจะพูดเฉพาะสิ่งที่ต้องการให้ลูกทำ ถ้าอยากให้ลูกพูดดีๆ เราก็จะสอนให้เขาพูดแต่คำที่ดีค่ะ แม้ว่าคุณแม่จะมีอารมณ์โกรธอยู่ แต่คุณแม่ก็สามารถที่จะใช้ความเมตตา ความรักที่มีให้ลูก แม่ส้มเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนทำได้ค่ะ วิธีที่ 3 สอนลูก ให้ปรับน้ำเสียงในการพูดค่ะ การปรับน้ำเสียงในการพูด สอนเขาว่าเวลาหนูพูดหนูปรับน้ำเสียงให้ดีขึ้นกว่านี้ดีไหมคะ การปรับน้ำเสียงให้ดีขึ้น จะทำให้ลูกพูดเพราะขึ้นด้วยค่ะ ในช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกว่ามันยาก แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ก็เชื่อว่า แม่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ มันอาจจะดูยากในการฝึกแรกๆนะคะ ลูกอาจจะยังไม่ทำตามในครั้งแรก แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆ แม่ส้มเชื่อว่าเราสามารถที่จะทำให้ลูกมี การใช้คำพูดที่ดีขึ้น มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นได้ค่ะ สำหรับใครที่ คิดว่ามีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ส้มจะมาทำคลิปตอบคำถามเรื่องการเลี้ยงลูกให้ค่ะ